เทศกาลวันวาเลนไทน์นะฮะทางตำรวจภูธรจังหวัดลำปางของเรามีมาตรการคุมเข้มพวกวัยรุ่น ที่ ในช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็เป็นนโยบายของตำรวจภูธรภาคห้านะครับ ที่จะรณรงค์ให้ ทุกจังหวัดในภาคห้าเนี่ยสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาเป็นต้นไปนะครับ เราจะเริ่มดำเนินการการจับกุมอย่างเด็ดขาด ในช่วงนี้ช่วงเดือนกุมภานี้เป็นช่วงเดือนแห่งความรัก ทางตำรวจภูธรจังหวัดลำปางเราก็ได้จัดโครงการมอบหมวกกันน็อกเพื่อมอบความรักให้กับประชาชนในช่วงเดือนเดือนแห่งความรักนะครับ ก็จะมีมาตรการเข้มงวดสำหรับวันวาเลนไทน์นะครับมีการตั้งด่านตรวจ ให้เจ้าที่ทุกคนตั้งด่านตรวจ วัยรุ่นที่ออกเที่ยวกลางคืนและกลางวันนะครับ ให้ รณรงค์สวมหมวกกันน็อก ครับ
การเริ่มมาตรการนี้ตั้งแต่
มาตรการในช่วงนี้จะเป็นช่วงประชาสัมพันธ์ช่วงประชาสัมพันธ์นะครับ เตือน เตือนให้ทุกคน ใส่หมวกนิรภัย เราจะเริ่มดำเนินการอย่างอย่างจริงจังในวันที่หนึ่งมีนาเป็นต้นไปครับ
โอเคเนาะ